สวัสดีครับ ผมมีเรื่องราวดีๆสิมาแนะนำ สู่เจ้าฮู้กันบ่ว่าปัญหาเกี่ยวกับสิวฝ้าจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำหน้าตาบ่สดใส ข้อยก็เป็นผู้หนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าตาหมองคล้ำเนื่องจากการตากแดด เนื่องจากการทำงาน แต่แต่ก่อนสมัยก่อนก็บ่ได้ย้านดอกแดดเด้อแต่ว่าพอเราอายุหลายขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยใบหน้าเราก็แม่นอีหลี หน้าตาหมองคล้ำมีจุด ด่างดำใบหน้าบ่สดใส ลูกสาวก็เลยแนะนำ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือ NISITSERUM เซรั่มเกลือที่ทำมาจากเกลือหิมาลายัน ข้อยก็ลองไปใช้ไประยะหนึ่ง ก็บ่ได้คิดหยังดอก แต่ว่าพอใช้ไปได้ระยะหนึ่งละ หมู่ข้อยก็เลยเห็นข้อยเลยทักข้อย ทักว่าโอ๊ยเจ้าไปเฮ็ดหยังมาหน้าตาคือดีแท้ ข้อยก็บ่เชื่อเดะข้อยก็ไปเบิ่งกระจก พอเบิ่งกระจกเสร็จแล้วเออก็แม่นความเขาอีหลี เอ่อนี่แค่ข้อยใช้ NISITSERUM มาได้แค่สองอาทิตย์เองเดะ บ่ฮู้ว่า NISITSERUM ทำให้ ข้อยเปลี่ยนแปลงไปหลาย หน้าตาข้อยสดใสขึ้น วิธีการใช้ก็บ่ได้ยุ่งยาก อ่า เราแต้ม NISITSERUM เนี่ยฮะอ่าแต้มแต้มอ่าแต้มแต้ม เสร็จแล้วก็ นวดขึงเบาๆนะครับนวดขึงเบาๆนี่สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันและก็ก่อนนอนตอนเช้านะครับแล้วก็ก่อนนอน อ่า ทาทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วอ่า อันนี้ก็เสร็จละโดยที่ไม่ต้องล้างออกถ้าคนที่แพ้ง่ายนะฮะ NISITSERUM นี่สะอ่าไม่มี อ่าแอลกอฮอล์ บ่มีน้ำมันบ่มีน้ำหอมคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลย ผมอยากแนะนำให้ลองใช้เบิ่งนะครับ NISITSERUM เซรั่มเกลือหิมาลายันครับผม